ภัยแล้งที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนในหลายพื้นที่ค่ะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงต้องเร่งร่วมมือกันบรรเทาความเดือดร้อน เช่นที่จังหวัดอุบลราชธานี หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง ได้ลำเลียงรถบรรทุกน้ำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนตามแนวชายแดนที่กำลังขาดแคลนน้ำอย่างหนัก น้ำสะอาดบรรจุถังขนาด หกพัน ลิตร ถูกลำเลียงเข้าไปแจกจ่ายให้กับประชาชน ในอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยแล้งอย่างหนัก โดยเฉพาะชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนไทยลาว ซึ่งขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคมานานนับเดือน เบื้องต้นนะคะ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานี จะนำรถบรรทุกน้ำเข้าไปแจกจ่ายวันละสองเที่ยว เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนทุกหลังคาเรือน ขณะที่ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สี่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ร่วมกับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ตำรวจตระเวนชายแดน และชาวบ้านกว่า หนึ่งร้อย คน ร่วมสร้างฝายกั้นน้ำที่ลำห้วยแม่ละเมา เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้ง และบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านกว่า หนึ่งพัน ครัวเรือน หลังพบว่าปริมาณน้ำในลำห้วยลดเร็วกว่าปกติ ขณะที่กรมเจ้าท่านะคะก็นำเรือดูดทรายขนาดใหญ่จำนวน สาม ลำ เร่งดำเนินการขุดลอกสันดอนทรายในแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณตำบลตลาดกรวด อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง เพื่อปรับท้องน้ำให้สามารถรองรับน้ำได้เพิ่มมากขึ้น หลังระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยการขุดลอกสันดอนทรายในแม่น้ำเจ้าพระยาจะดำเนินการตั้งแต่จังหวัดสิงห์บุรีไล่ลงมาสิ้นสุดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา